สวัสดีครับก็ผมต้องเป็น youtuber นะครับผมจากครั้งที่แล้วนะผมเราก็เคยพูดถึงเรื่องของการสร้างรายได้จาก YouTube นั่นเองนะครับผมต่อไปนะครับผมเราจะคิดคอนเทนต์ยังไงให้คนดูนั่นเอง หลักง่ายๆข้อแรกนะครับผมดูที่ตัวเราก่อนนะครับผมว่าเราเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรนะครับผมซึ่งปกติของอัลกอริทึมของ YouTube เองเนี่ยเขาจะมองเรื่องของว่าคุณเนี่ยมีคอนเทนต์อะไรแล้วทำอะไรอย่างต่อเนื่องคุณเก่งอะไรดังนั้นแล้วเนี่ยการทำ YouTube เนี่ยคุณจะต้องมีคอนเทนต์ก่อนนะครับผมพอเมื่อมีคอนเทนต์เรียบร้อยนะครับผมอย่างที่สองที่คุณจะต้องมีนั่นก็คือกลุ่มผู้ชมนะครับผมถ้าเกิดว่ามีใครถามนะครับผมว่าทำให้ใครดูแล้วตอบว่าคนทั่วๆไปคุณสอบตกแน่นอนนะครับผมเพราะนั่นไม่ใช่คำตอบนะครับผมแต่เป็นสิ่งที่เราอยากได้เฉยๆคำตอบที่แท้จริงนะครับผมของ Marketing ทั่วไปเลยนะครับผมเขาจะมองกลุ่มผู้ชมเนี่ยเริ่มจากกลุ่มเล็กๆก่อนนะครับผมอย่างผมเนี่ยทำช่องเกม Minecraft นะครับผมเป็นช่องหลักอยู่ปัจจุบันนะตอนนี้นะครับผมผมก็จะมองดูว่าผมเนี่ยถนัดอะไรอย่างเช่นการ programming ผมก็จะทำ mod ขึ้นมาแล้วก็ชอบดูของแปลกๆกันใช่ไหมแสดงว่ากลุ่มผู้ชมตรงนี้ก็จะต้องเป็นคนเล่น Minecraft และอยากจะเห็นอะไรแปลกๆนี่คือพันธกิจของการคิดคอนเทนต์กลุ่มผู้ชมอายุประมาณเท่าไหร่ประมาณตั้งแต่ สิบสอง ปีถึง สิบห้า ปีนี่ก็จะเป็นกลุ่มผู้ชมของผมในช่องหลักใน Minecraft นะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนทั้งผู้หญิงและผู้ชายนี่ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายกลุ่มหลักได้เช่นกันนะครับผมหรืออีกอย่างตัวอย่างหนึ่งนะครับผมผมเป็น youtuber อยู่แล้วนะครับผมผมทำ YouTube มาหลายปีมากเลยนะครับผมผมก็เชี่ยวชาญเรื่องของอ่าหลังบ้านอัลกอริทึม YouTube อะไรพวกนี้ผมก็เลยนำมาสอนคุณณตรงตรงนี้แปลว่ากลุ่มผู้ชมของผมเนี่ยในช่องนี้ก็จะเป็นคนที่อยากสร้างรายได้บน YouTube หรือหารายได้บนช่องทางออนไลน์ที่ทำคลิปวิดีโอแล้วมีโฆษณาขึ้นเนี่ยแหละคือคำตอบคีย์แห่งความสำเร็จของ YouTube อย่างที่สามสร้างความปฏิสัมพันธ์กับผู้ชมอย่างต่อเนื่องนั่นหมายความว่าเราจะต้องสร้างคลิปวิดีโอที่มีความสัมพันธ์ระหว่างคลิปแรกคลิปที่สองคลิปที่สามมาเรื่อยๆจนกระทั่งมีความต่อเนื่องกันเป็นเรื่องใน career เดียวกันอย่างช่องนี้นะผมผมจะสอนเกี่ยวกับการสร้างรายได้ของ YouTube ผมก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการทำ YouTube ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าวันไหนเนี่ยผมเอาคลิปเกมเนี่ยมาลงช่องนี้ปุ๊บมันก็จะไม่มีคนดูแล้วคนดูก็จะงงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะเข้าเรื่องข้อที่สี่นะครับผมนั่นก็คืออย่าจับฉ่ายเวลาที่คุณดูช่องอะไรก็แล้วแต่นะครับผมคุณก็จะจำได้ว่า เวลานี้ช่องนี้ฉายเรื่องนี้หรือมีรายการนี้ คุณก็จะมาเปิดซ้ำๆดูซ้ำๆว่ามีรายการอะไรในเวลานั้น มันก็จะเหมือนรายการทีวีนั่นเองนะครับผม อย่างเช่นการอัปโหลดวิดีโอนะครับผม ถ้าเราอัปโหลดประมาณสี่โมงเย็นเราก็ต้องอัปโหลดประมาณสี่โมงเย็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะว่าคนดูเนี่ยจะจำได้ว่าเฮ้ยช่องนี้สี่โมงเย็นมันจะอัปโหลดวิดีโออันนี้มา เฮ้ยมันมีเรื่องใหม่มา เนี่ยแหละคือคีย์แห่งความสำเร็จ และอันสุดท้ายนะครับผมคอนเทนต์เนี่ยจะสร้างไม่ได้เลยนะครับผมถ้าคุณไม่ลงมือทำแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผม เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามกันต่อไปนะครับผมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมจะได้รู้ว่าผมเนี่ยลงคลิปอะไรต่อไปนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับ